เมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาสนาพ่อแม่ทานับถือพุทธศาสนามาแล้วจนเรียกได้ว่าเกิดกับพุทธศาสนาหากว่าเราอยู่ในเมืองไทยเราเป็นประจำไม่จะไปที่อื่นๆซึ่งเขามานับถือพุทธศาสนาก็ไม่มีอะไรแปลกหูแปลกตาแต่ถ้าเราออกจากเมืองพุทธศาสนาไปที่อื่นๆแล้วเราจะรู้สึกแปลกหูแปลกตา พาะอย่างยิ่งที่คนไม่มีศาสนาเลยนั้นมันก็ไม่ผิดอะไรกับสัตว์เราจึงเห็นได้ว่าศาสนาเป็นสิ่งที่เชิดมนุษย์ขึ้นทั้งทางด้านจิตใจและปีิยาความประพฤติมารยาทการแสดงออกต่างๆเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่มากมายเห็นวัฒนธรรมไทยเรานี้ก็ออกมาจากเพื่อศาสนามรารยาทของคนไทยจึงรู้สึกว่า เอาไปแข่งที่ไหนก็ไม่แพ้ใครเป็นมารยาทที่นิ่มนวลอ่อนน้อมถ่อมตนก็ยกให้เมืองไทยเราการรู้จักบุญจักคุณการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ตนู้สิวุเมืองไทยเราที่เป็นเมืองพุทธนี้เด่นในขนบธรรมเนียมเพราะออกมาจากเพื่อศาสนาแต่ก่อนเด็กๆก,ก็เกิดกับวดัดผู้่หย่ว่างนันเลย คือมาโตกับวดัดเกิดในบ้านแต่มาโตกับวดัดก็เหมือนกับว่าเป็นลูกของพระงั้นเจ้านายที่เป็นคนใหญ่คนโตมาโดยลำดับลำดาส่วนมากเขาเป็นลูกพระมาคียามายาที่ออกมาจากลูกพระพ่อแม่ก็เป็นลูกศิ์พระลูกก็เป็นลูกพระแล้ต่างอันต่างเกี่ยวกับลูกพระหลานพระก็ไปค้าข้าวกนันก็เป็นชาวพุทธขึ้นมาอย่างดีๆ หรือเป็นลูกของพุทธกิริยาอาการที่แสดงออกจริงน่าดูน่าชมทั้นต่อมาสตกคนค่อยเหอนห่างจากวัดจากวาเข้าไปโดยลำดับลำดับกิริยาการค่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยิ่งไปเกี่ยวกับสิสถานที่ต่างๆที่นอกจากบางไทยแล้ว,ลวมันก็แปลกมุกแปลกตาไปเลยก็ดึดออกมา นะครเข่า,ขากันบางอย่างก็มาเป็นค่าศึกต่อตัวเองโดยที่เจ้าตัวเข้าใจว่าเป็นของดีแต่กลับเป็นพิษเป็นภัยต่อหรือเป็นค่าศึกต่อของนั่งเดิมตนอ,อย่างนั้นก็มีอีกทุกวันนี้มันค่าเข้าไปหมดนี่คำว่าพุทธแทบจะไม่ปรากฏแล้วแม้แต่ภายในวัดเพราะความเปลี่ยนแปลงของทางจิตใจจิตใจที่เปลี่ยนแปลงก็เพราะอำนาจของกิเลส จะมีความอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นต่างๆไม่มีเขตมีแดนมีความหิวความกระหาอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีอะไรเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์ทางตาหูจมูกท้องกายมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นๆเพราะความต้องการอยู่แล้วยิ่งติดย,ย,ยิ่งพันง่ายๆซึมซาบเขยิบได้อย่างรวดเร็วเมื่อสิ่งนั้นซึมซาบเขาถึงใจการแสดงออกก็ต้องเป็นไปตามสิ่งที่ตนชอบใจแล้วมันก็เลยเผลอไปเผลอไป คนทุกท่าก็มาตำหนิศาสนาว่าไม่เกิดไม่เป็นประโยชน์กดถ่วงความจเจริญของประเทศชาติบ้านเมืองไปเสียนี่มันเป็นไปขนาดนั้นแล้วอย่างที่เป็นประอยู่ทุกวัน,นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเคยถือกันมาตั้งแต่ดึกดำบัรการอย่งไหนแม้แต่ครั้งบุธการลก็มีพระมหากษัตริย์มีของเขาของเรา สมกับหลักกรรมเป็นมาอย่างนั้นมีชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์ทุกวันนี้ลบล้างความรู้สึกหรือความเห็นจ่นี้มีจำนวนมากเพราะมีอำน,นาจมากก็ลบล้างไปโดยลํำหนักศาสนาจัมนี้พระมหาสายไม่มีเนี่ยถือว่าเป็นประชาชนเป็นสำคัญประชาชนออกมาจากไหนถ้าไม่ไม่ว่าออกมาจากพ่อจากแม่ นะพ่อแม่ก็ม่สําคัญยิ่งกว่าประชาชนนั่นไปคนเราเมื่อพ่อแม่ไม่มีความสําคัญยิ่งกว่าประชาชนไปแล้วประชาชนจะหาความสาคัญอะไรมันเกิดมาจากไหนประชาชนมันเกิดมาจากพ่อจากแม่ถ้าพ่อแม่ไม่มีความสําคัญประชาชนคนนั้นก็คือคนละกันดูคนไม่มีความสําคัญอะไรเลยยิ่งกว่าสัตว์คนที่ว่าถือความถือประชาชนเป็นสาคัญนั่นแหละคือคนเป็นข้าสึกต่อประชาชนจะเป็นใครเป็นข้าสุดต่อประชาชน ถ้าไม่ใช่คนที่เห็นประชาชนเป็นสำคัญนะมันย้อนกันเข้าตรงนี้ถ้าคนเห็นว่ไปแล้ประชาชนเป็นสำคัญแล้วก็ต้องเห็นครูเห็นอาจารย์เห็นพ่อแม่เป็นสำคัญเห็นศาสนาเครื่องดับแปลกายวายใจให้เป็นของดีของประเกิดขึ้นเดิมดับนว่าเป็นของสำคัญศาสตร์ก็มีหัวหน้านี่คือความเห็นที่มันเปลี่ยนแปลงไปต่ำลงไปเรื่อย ถือว่าสิ่งที่ต่ำๆว่าเป็นของดีของประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งที่ดีเลยหลักธรรมชาติมันเสียผลของมันที่แสดงออกเราก็เห็นกันอยู่แล้วร้อนยุ่งไปหมดดู่อย่างโดดมานี่จากเวียงจันทร์ข้ามมาเมืองไทยแล้วนี้วันหนึ่งสักเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นประชาชนเมื่อเพื่อประชาชนประชาชนโดดนีทาไมถ้าประชาชนไม่เดือดร้อนจนแทบจะอยู่ไม่ได้จะตายถ้าอยู่ไปก็จะตายประชาชนต้องโดดหนี ถ้าว่าเพื่อประชาชนทำไมปาระชาชนจิงเป็นอย่างนั้นเราพี่นาดูสิมันเพื่อใครเท่านี้เราก็ทราบพอทราบได้อะไรจะเพื่อประชาชนยิ่งกว่า,าศาสนธรรมมันไม่มีแล้วในโลกน,นี้สัตว์โลกนั่นฟังดิไม่เรียกประชาชนก็เรียกอะไรครอบไปหมดไม่ว่าประชาชนที่เป็นมนุษย์สัตว์โลกแม้แต่สัตว์เดือดฉนก็ให้อภัย ให้มีสิทธิเสมอภาคในชีวิตความเป็นอยู่ของตนจะมีอันใดที่ให้อภัยจงกระทั่งถึงสัตว์ยิ่งกว่า,า,าศาสานาธรรมนะดูดิแล้วเมื่อาศาสนาไม่มีความสําคัญแล้วอะไรจะสําคัญในโลกนี้เ,เพราะศาสนา,าให้อภัยทั่วถึงกันหมดบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตแม้แต่อยู่ในท้องก็ไม่ทำลายไป่ดยใครจะให้สิทธิเสมอภาค้นี ความสม่ำเสมอเห็นความสําคัญของการละกันยิ่งกว่าศาสนาไม่มีเราจะเห็นว่าอะไรว่าประชาชนมีความสาคัญเพียงเท่านั้นแล้วทาลายประชาชนโดยหาที่หลบซ่อนตัวไม่ได้ข่าคิดหน้าคิดไายเลยโดยไม่มีความเมตตาปานีอะไรเลยนี่เหรือประชาชนสาคัญอย่างนี้เหรือสําคัญทางตายเท่านั้นดีแต่สาคัญในความร่วมเรียนเป็นสุขนี่แหละเรื่องของกิเลสมันเป็นอย่างนี้ผิดกับเรื่องของธรรม ใครจะเสกสรรตันยอว่าดีขนาดไหนก็เถอะข,ขึ้นชื่อว่ากิเลสมันขึ้นอยู่บนหัวคนแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเพื่อตัวเองอยู่โดยลำดับลำดับมากกับน้อยต้องเพื่อตัวเองทั้งนั้นก่อนอื่นมาเพื่อประชาชนก็คือเพื่อตัวเองหากว่เาเพื่อตามเปตนานั้นแล้วก็จะมาลบล้างศาสนาได้ยังไงศาสนาเพื่อสัตว์โลกทุกตัวไปเลยไม่ว่าจะเป็นประชาชนพ่อแม่ ผู้ให้กำเนิดเกิดมาใครจะไปเป็นที่หนึ่งยิ่งของพ่อแม่ผู้การให้กำเนิดเกิดมาเพราะพ่อแม่เป็นที่หนึ่งกา,า,ารความเมตตาสงสารการเลี้ยงดูทุกสิ่งทุกอย่างก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งทั้งนั้นตลอดถึงการอบรมสั่งสอนตั้งแต่ยังม้เรุยังสาภาะเรายังสอนมาด้วยมารยาทสอนดยการแสดงออกทางอาการต่างๆเรื่อยมาโดยลำดับธรรมดา นีไม่ขัดกับหลักศาสนาหลักศาสนาย้ำลงตรงนี้มาตาปิตูปัทฐานางังปุตตดาและสังกหโโหอุปวธรรมปรัจถากุญญาบิดามันดาผู้บังเกิดกล้าของตนต้างมีความไม่เงินเป็นสุขย้ายเกิดความกระทบกทระทือนใดที่เป็นการถกช้ำภาราจิตใจแล้วการสง,สงการสงเฆ์ข้ภ์ภรรยาบุตรี่ ปุตาราลาักสังฆโหในีารสมคอบุตรภัญญาหลักใหญ่ก็มีอยู่ตรงนี้ศาส,สนาไม่เป็นของสำคัญแล้วมันก็หมดความหมายแล้วมนุษย์เรากลัวจะไปเจ้าแย่งเอาหางเข้ามาใส่สิแล้วสุน,นัขก็จะเดือดร้อนอ่าไปแย่งหางมันมันก็หวงที่ไปแย่งหาหงเดีย๋ยวมันกัดออาแล้วหาสุน,นัขมันทํา กัดตัวเองก็จะไปฆ่าสุน,นัขอีกไงใน,นเลยเกิดฆ่าสึกเกินไปจนกระทั่งสุน,นัขไม่เดือดร้อนตั้งแต่มันตลอดสุน,นัขก็ยังเดือดร้อนไปด้วยหางก็จะไม่มีก็ทะไลาแยกงาหางเข้ามาเพราะจะเป็นแบบเขาก็เป็นไมน่ได้ต่ไม่มีหางก็ต้องไปคว้าหางเข้ามาที่หางเขาก็กระเดายเขาหัวหง่วง,งกัดมาบ้างพอกัดพอวิ่งหนีเก็วิ่งหน,นีตัวลงก็โกรธหรือเกลียดแค้น,นะค่ะเขาก็ตามฆ่าสุน,นัขเลย นันมันจะเป็นปอย่างนั้นเราเห็นนด้ชัดเจนเรื่องของกิเลสกับเรื่องของธรรมมันเป็นคนละโลกอย่างนี้ไกลขนาวฟ้ากับดินเลยพ,พยระพุทธเจ้าถึงต้องสอนสอนด้วยความนึกงตาให้ความสมุภาพให้สิทธิตามสิทธิของตนที่มีเห็นมีสมบัติเงินทองก็ของมีอะไรก็ตามให้เป็นสิทธิของตัวนั้น ไม่ล่วงล้ำไม,ไม่กดขี่บงังคับซึ่งกันและกันแม้แต่สัตว์ก็ไม่เบียเดเบียนไม่ทำลายหเห็นความสำคัญของทั้งสัตว์ทั้งวัตถุสิ่งของของกันและกันตลอดถึงความเกี่ยวเนื่องกันอันใดที่เป็นการกระทบกระเทือนกันองค์ทรงสั่งสอนให้รู้จักใจกันให้เห็นอกเห็นใจกันนะสอนไปหมดเหงือกูดทั้งหนึ่งสัจหนา ระมหากษัตริย์เป็นของสำคัญอย่างไงบ้าง,งย่นเข้ามาภายในจิตใจของเราศาสนาอยู่ที่ไหน <S <S 1> <S 1> อะไรเป็นเครื่องรับรองศาสนาไว้ตุววันนี้ใครจะเป็นผู้รู้เรื่องของศาสนาใครจะเป็นผู้ปฏิบัติตามศาสนาใครจะเป็นผู้รับผลที่เกิดขึ้น จากการปฏิบัติศาสนาสุดท้ายก็มาอยู่ที่ตัวของเราแล้วศาสนาได้สอนคนให้มีความร่วมจมชิดหายอะไรบ้างสอนให้ได้วความสุขความเจริญอะไรบ้างก็ไม่มีมีแต่ส่งเสริมรักษาเ้วยถ่ายเดียวคือรักษาตัวเรานั่นแหละผู้ที่รู้ศาสนาก็คือใจ สรุปลงแล้วจริงว่วใจเท่านั้นที่ควรแก่าศาสนาธรรมและเป็นผู้จะได้ร,รับผลจากการรู้เรื่องแล้วปฏิบัติตามศาสนาเมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาสนาเฉพาะอ,อย่างยิ่งพวกเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเนี่ยปฏิบัติตามที่พระองค์ท่านทรงสั่งสอ,งอนก็ได้รับความร่มเย็นเข็นประจักษ์ภายในใจของเราอยู่แล้วมากน้อย ตามกาลังแห่งการประพฤติปฏิบัติขงองเราเฉพาะอย่างยิ่งการอารมณ์ทางด้านจิตใจใจที่เป็นตัวแสนแย่แสนง,งอนเป็นตัวพิดตัวภยัยเพราะกิเลสยุยแย่ก่อกวนอยู่ตลอดเวลาถ้าจะเทียบกับกิเลสกับรัฐทุกวันนี้มันก็เหมือนกันนี่เองอยุยแย่ก่อกวนให้แตกให้ทำลายให้รลาวให้อะไรกันไปอย่างนี้คิดมันก็เป็นอย่างนั้น เอาเรื่องนั้นมายุเอาเรื่องนี้มาแย่ตัวเองได้มาจากทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางไหนก็าตามมายุแย่กว่าคนหพวกนี้ริงไม่จริงไม่สาคัญขอให้ยุได้แย่เราก็เป็นคนหูเบาจิตของเราเนี่ยก็เป็นคนหูเบาเชื่อเข้าไปเรื่อยๆเดือดร้อนหอูมาทลายก็ไม่มาคํานึงไม่บวกไม่ลบดูผลที่เกิดขึ้นจากการอยู่แย่เขาพอจะได้เห็นโทษของความอยู่แย่นั้นบ้างมันไม่ยอมเห็นเนี่ย ร้อนตังเข้าไปร้อนตังเข้าไปร้อนเท่าไรก็ไม่ทราบรอร้อนเพราะเหตุอะไรอย่างมากก็บ,บ่นมันก็มั่งหรือามากกว่านั้นก็ร้องห่มร้องไห้ไปมันก็ไม่เกิดผลอะไรทั้งนั้นในสิ่งนี้ถ้าไม่ค้นดูสาเหตุในสิ่งที่มันทาให้เดือดร้อนคืออะไรอะไรเป็นเครื่องรู้ใหญ่คว่บครวอยู่เวลานี้นอกจากตัวสําคัญที่แทรกอยู่ภายในจิตใจแล้วเป็นเจ้าอำนาจบังคับหวัวใจอยู่ให้คิดไปในแง่ต่างๆเท่านั้นไม่มีอะไร การปฏิบัติธรรมจรึงเป็นยาสําคัญที่จะเข้าต้านทานกับพิษภัยซึ่งเป็นโรคสําคัญนั้นั้นจนสามารถแก้ไขได้โดยลําดับโดยลํำดับแต่เมื่อสิ่งที่เป็นภัยค่อยจืดจางหายไปโดยลํำดับก็ย่อมได้รับความสงบเย็นใจขึ้นมานี่ก็เพราะอำนาจแห่งธรรมเป็นเครื่องขับไล่ขับไล่อะไร ขับไล่ตัวพิษตัวภัยใจก็มีความสงบลมเย็นทั้งที่เราไม่เคยเลยตัง้งแต่วันเกิดมาเอาพูดอย่างนี้แหละคือพูดตามความจริงใจไม่เคยปรากฏเป็นความสงบสุขขึ้นมาให้เห็นเลยเพราะเราไม่ทราบพิธีการที่จะทําใจให้สงบเราเกิดมาวันคือตื่นมาวันหนึ่งคืนหนึ่งมีแต่ความฟุ้งซ่านมุนวายประจําจิตจิตทั้งดวงเลย เป็นที่ก่อไฟอเป็นเตารีดเตาถ่ายตัวเองใ่ไเตารีดก็อยู่ที่นั่นเตาถ่ายอีกก็อยู่ที่เตาไฟนั้นเพราะไฟที่เหลือก,กัญหาอาสวะมันเผารวมจิตใจยอยู่ตลอดเวลาสถานที่นั่นเลยเป็นกองเพลิงไปทั้งกองอมไม่เคยเห็นเป็นความสงบต่อเมื่อไดนะ้รับการอบรม เข้าโดยลำนับมีจิตตภวนาเป็นสาคัญเราค่อยปรากฏความสงบเข้ามาโดยลำดับเพราะไฟอันนั้นค่อยสงบตัวลงไปเพราะอำนาจแห่งตัปปะธรรมเป็นเครื่องแผดเผาใจที่เคยเดือดร้อนที่เคยวุ่นวายใจที่เป็นเหมือนกังหันก็ค่อยหยุดความหมุนจิ้วตวนั้น นิ่งเหมือนไม่มีลมอะไรมาต้องมาสัมผัสสงบเย็นเมื่อใจได้มีความสงบผลก็ปรากฏเป็นความเย็นความสบายนี่แหละที่นี่พอที่เป็นเครื่องเทียบกันกับความวุ่นวายความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความวุ่นวายที่เคยเป็นมาแล้วก็มีทางและมีความพยายามที่จะแก้ไขเรื่องงับ ดับสิ่งเหล่านั้นด้วยวิธีการคือภาวนาโดยลําดับลำาดับจิตที่สงบลงไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยย่ยอมเป็นจิตที่ละเอียดมากเป็นจิตที่มีความสุขมากเป็นจิตที่อัศจรรย์มากหาอะไรเทียบไม่ได้ในโลกอันนี้เพราะการภาวนาเพราะการบังคับจิตด้วยสติ เป็นเครื่องบังคับบัญชาอยู่ภายในจิตไม่ปล่อยให้จิตคิดไปหาสิ่งที่จะก่อบวนตนเองหรือมาเผาหล่นตนเองจิตเมื่อไม่มีภัยเข้ามารบกวนก็ย่อมอย่างเข้าสู่ความสงบเย็นสบายนี่เห็นความสำคัญของตัวขึ้นมาแล้ว ศรัทธาความเชื่อต่อผลที่ปรากฏนี้ย่อมกลายขึ้นมาเป็นอัจจศรัทธาทันทีทันใดแม้จะไม่ได้ปรากฏผลดังที่เคยปรากฏนี้ทุกระยะที่ทําก็ต่างแต่ความยั่งลงแห่งความเชื่อในผลที่เคยปรากฏแล้วนี้จะไม่มีวันถอนนอกจากจะพยายามยิ่งขึ้นไปโดยลำดับๆจนให้เห็นผลเช่นนี้และยิ่งขึ้นกว่านี้นไปโดยลำดับเท่านั้น สุดท้ายก็ปรากฏขึ้นจริงๆเพราะความเพียพรพยายามเมื่อเป็นเช่นนั้นจิตที่เคยไปยึดไปถืออะไรด้วยความสําคัญมั่นหมายหรือลูกคำคำเพราะความไม่แน่ใจเพราะความสงสัยเพราะความส่อแสวงโดยความเสื่อสาาของเราแต่ก่อนที่ไม่มีหลักมีเกณฑ์นั้นก็ปล่อยตัวเข้ามาเพราะมีหลักยึดอันดีแล้วนที่นี่เรากับโลก เรากับสิ่งต่างๆก็เริ่มเป็นคนละอย่างเข้ามาแล้วทีนี้ไม่คับคข้า,ขากันไปเสียหมดจนกลายเป็นไฟทั้งกองภา,ายในหัวใจเมื่อจิตมีความสงบเย็นอยู่ที่ไหนก็สาบายนั่งอยู่ก็เพลินไปด้วยความสงบร่มเย็นภา,ายในจิตเดินอยู่ก็เย็นมีความรื่นเริงบันเทิงในธรรมโดยไม่มีความโศกเศร้า,งามหงอยเข้ามาแทรกเหมือนอย่างความเพลิดเพลินอย่างอื่น นั่งอยู่ก็ภาวนารื่นเริงบันเทิงแต่กับอัดกับทำคือความสงบเย็นใจพิจารณาอะไรก็เป็นอัดเป็นธทมเห็นทั้งโทษในสิ่งที่ควรเป็นโทษก็เห็นชัดเห็นสิ่งที่ควรเป็นคุณก็เห็นชัดประจักษ์ใจย่อมมีทางเลือกเ้นได้เพื่ออำนาจของสติปัญญาของตนเพราะความสงบเย็นใจนั้นเป็นฐานสำคัญอันหนึ่งหรือเป็นสักขิพยา ให้เราเห็นชัดว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนั้นชั่วแต่เพราะยิ่งยิ่งจิตเป็นของสําคัญเรนะพยายามปักเป่าพยายามแก้ไขพยายามแยกแยะให้จิตออกจากสิ่งแน่นล้อมทั้งหลายนั้นด้วยสติปัญญาก็าโดยลำหนับลำหนักเรียกว่าเรียนเรื่องของตัวเองจนกระทั่งรู้เรื่องของตัวเองโดยลำหนับลำหับ รู้เรื่องตัวเองแล้วก็รู้เรื่องสิ่งที่มาเกี่ยวข้องมากน้อยเช่นเดียวกันแต่ก็ยิ่งมีความสงาาพพ่าผ่าเผยกำหนดเข้าภา,ายในจิตใจนี่มันสว่างโลงเลย่่บเบากับเบาเหมือนระหว่าเบาไปทั้งทั้งร่างกายความจริงก็คือจิตนั่นแหละเป็นผู้พาให้เบาไม่หนักอึ้งเหมือนภูเขา ดังที่เคยเป็นมาอยู่ที่ไหนก็รื่นเริงบันทึนบันคืนปีเดือนผ่านไปก็ไม่มว่าจะสนใจว่ามันผ่านไปเมื่อ,อไรเมื่อแจ้งอะไรไม่สนใจสนใจตั้งแต่เรื่องหน้าที่ของตัวเองที่จะพิจารณาส่งเสริมในสิ่งที่ควรจะส่งเสริมให้จเจริญยิ่งขึ้นนแ,แก้ไขจัดแลงสิ่งที่จะทาให้อักเฉาเบาปัญญาแก้ไขไปโดยลำหนักอีกก็ยิ่งมีความชนะผ่าเผยองอาจกล้าหาญขึ้น ตามความเพี่ยนตามความพยายามตามความส่งเสริมอยู่ไหนก็เหมือนว่าสูงล่ะทีนี่นั่งอยู่ในร่มไม้ก็สูงสง่าผ่าเผยราก็ว่าไปอยู่หนุนอวกาศนั่นที่นี้เพราะจิตมันสูงจิตมันแปลกประหลาดจิตมันอจจัศจรรย์ไม่มีอะไรที่จะเด่นยิ่งกว่าจิตที่ปรากฏผลขึ้นมาเพราะการประกอบความเพี่ยนของตอนอยู่ที่ไหนก็สง่าผ่าเผยเนี่ยดูสิ เหี่ผลเห็นเห็นประจกักษ์ภานิกิปัญญาพิจนารณายู่โดยลำดับในสิ่งต่างๆที่มาสัมผัสสัมพันธ์ทางตาทางหูทางจมูกทางยิ้นทางกายแก้ไขถอดถอน,นออกเป็นชิ้นเป็นอันเข้าใจไปโดยลำดับขาดไปโดยลำดับ ผลสุดท้ายก็แยกรูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสก็แยกออกแถวได้จากกันได้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็แยกจากกันได้ได้วยปัญญาจิตกับกิเลสที่เคยฝังจมกันอยู่ก็แยกกันออกได้มไม่มีอะไรเหลือไม่มีอะไรเหลือจะแยกเหมือนมีอะไรเหลือที่จะแยกแล้วกับเป็นยอดแห่งจิตยอดแห่งธรรมแสนสบาย นี่าศาสนาธรรมเป็นยังไงบ้างเราพิจารณาเพราะอำนาจทางศาสนาธรรมเนี่ยเป็นเข็มทิศทางเดินให้ก้าเข้ามาสู่ธรรมปรทีปคือความสว่างสวัยอันมุยสุขหุดผ่องพนอานกิจใจซึ่งแต่ก่อนเคยถูกปิดบังอยู่ด้วยมูลสดมูลแห้งเต็มไปหมดกิเลสเก่ากิเลสใหม่นั่นแหละแบบมูลสดมูลแห้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ซึ่งเป็นกิเลสดดวยวกัน ทับถมกันจนมองหาใจไม่เห็นกายเป็นใจมีคุณค่าเห็นถิงนั้นทิ้งนี่ว่าเป็นคุณค่าไปสมมติหลงโลกหลงมรสารหลงจนเป็นบ้าทั้งสัวตั้งร้อนอม,มันมีเต็มแผ่นดินเวลาเราจะไปว่าอะไรตั้งแต่ในโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพยามันเป็นบ้าในตู้แห่งตู้หนโลกมันร้อนร้อนเพ,เพราะเรื่องบ้าของมนุษย์นั่นเองมันไม่ยอมเดินไปในแถวทางที่สมควรกับคําที่ว่ามนุษย์ฉลาด แต่มันกลับเดินไปด้วยอำงงนาจของกิเลสตัณหาวิชาปิดมืดมิดปิดตายไม่รู้เหตุรู้ผลเอาตั้งแต่อำนาจวาสนาของคนเดินเข้าไปกดขีบ่บังคับโลกทั้งโลกมันร้อนทั้งหมดคนไม่รู้ภาษีภาษาก็ร้อนทั้งหมดเพราะความร้อนของใจของคนคนนั้นเพราะคามืดของใจของคนคนนั้นที่เข้าใจว่าตนเฉลียวฉลาดอำนาจมากเลยมันมร้อนไังหมดเน,นี่ยนการะดูเลยความรู้ความเห็น ที่เป็นไปด้วยอำน,นาจของกิเลสกับความรู้ความเห็นที่เป็นไปด้วยอำน,นาจแห่งธรรมมันผิดกันขนาดนั้นแม้อยู่ในจิตดวงเดียวกันของเราระยะที่มันเป็นเป็นบ้าไปส,สุดๆร้อนๆนั้นกับเวลาเวลาที่มันดีนี่ดูแล้วก็น่าขายะขยงในตัวเองึ่ง นเราพูดถึงหนึ่งบ้าเราจะเข้าใจว่ามันมีตั้งแต่อยู่ตามถนนทางเตียงกมันงินอยู่ตามถนนทางแล้วอยู่ตามโรงพยาบาลมีสมเด็จเจ้าพระยาเป็นต้นมันมีอยู่ทุกแห่งทุกโหนหนึ่งและบ้าชนิดนี้เป็นบ้าที่ก่อควรทําความเดือดร้อนให้โลกได้มากมายไก่ความเลยบ้าที่ไม่เข้าไปอยู่ในเตียงบ้าเพ่งผ่านบ้าอํานาจบ้าสนาบ้าความวิวิชานโลกมันน้อนเพราะบ้าประเภทนี้ บ้ามันมองดูเหตุดูผลบ้าความอยากอยากใหญ่อยากโตอยากควองโลกวามสงสารทั้งทั้งติดแต่ชาติติดกับตัวก็ไม่มองดูบ้าลืมตายมีมันทําให้โลกมันร้อนถ้าเดี๋ิจที่จะนาความตายละววันนสักสองหนตอนนั้นกน็พอจะมีเบรกห้ามล้อบ้างงันโลกก็จะได้เย็นตัวเองก็จะได้มีเย็นบ้างนี่พวกเราพูด ประพฤตปฏิบัตินั้นถึงควรให้มีทั้งขันเร่งคือเร่งต่อความภาคเพียนเพื่อจะสังสมคุณมามความดีให้มากมุงขึ้นโดยยังหนาหมุนพวงมางลัยไปตามเสินทิทางเดินเห่งธรรมที่ท่ารงสอนไว้เบรกหรือยับยัง้งในสิ่งที่เห็นมาไม่ดีแตว่าไมัไมนเนินไปด้วยความปลอดภยัยก็ไร้ทุกข์ ความสุขก็อยู่กับความปลอดภัยนั่นแหละไม่ใช่ความสุขจะอยู่กับไทยความปลอดภัยและทุกข์แล้วก็เป็นความสุขใทยเป็นผู้ได้รับความทุกข์นอกจักใจเป็นตัวสําคัญตรงนั้นไม่มีอะไรใจรู้ทุกข์แก้ทุกข์ไม่หมดสิ้นไปจักใจทั้งสาเหตุที่เกิดให้เกิดทุกข์ก็แก้ออกหมดหรือแต่ทาต้นร้วนภายในจิตใจนั่นแหละท่านเรียกโลกเย็นๆตรงนั้น เย็นที่บุคคลผู้นั้นสงบสุขเย็นไปไหนก็สบายสบายตายก็ไม่ต้องมาห่วงมายายกับซากกับศพต้องเก็บวิธีต้องเผาต้อเก็บไว้กี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือนตายแล้วใครใครจะมาทํางานทําตกให้เราดีๆทำให้มันดีไปอะไรคนตายทำให้มันดีในขณะที่ไปน,นีน มันไม่ดีตรงไหนก็แก้ขไขมันจนดีอันนี้ดีแล้วไม่สําคัญอะไรกับร่างกายเป็นของทิ้งแล้วมันถึงตายมันรับภาระไม่ไหวแล้วถึงได้ทิ้งึงจลัดทิ้งกันลงไปแล้วยังจะไปห่วงปลย,ยอะไรกับกระดูกข้าผีตายนะยังไม่เห็นโทษของมันหรือขนาดเน่าเฟะไปแล้วยังไม่เห็นโทษของมันมันทุกข์จนถึงที่สุดแล้วมันตายจนเน่าเฟะนี้ไปเห็นติดหัวอะไรมาอีก ดวงตัวกิจนี้ที่จะ,ะหาขอบพวกกวาดชาติหาจับจองป่าชาติองค์ตัวตนี้สร้างกุศลาธรรมมาลงที่ตรงนี้ให้มีความเฉลียวฉลาดทันกับคนมายาของปลี่ยนอาสัวอันนี้เหตุเห็นผลกับต,ตัวเองไปโดยลําดับนั่นแหละเชื่อผู้สร้างตนโดยสมบูรณ์หรือสร้างตนโดยถูกต้องจนถึงขั้นอันสมบูรณ์เต็มที่ เป็นเมืองพุทธพุทธคืออะไรพุทธะก็แปลว่ารู้พุทธเจ้าก็หมายถึงตัวรู้ที่แรกก็รู้ธรรมดาเหมือนสามัญชนเลยต่อไปก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้รอบขอบคิดจนกระทั่งเป็นรู้ที่บริสุทธิ์นศาสนาพุทธเราก็คือศาสนาพุทธพุทธะคืออะไรก็คือใจให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างภายในจิตที่มันเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องภายในจิตพยายามแก้ไขโดยลำดับ ความเป็นความตายอย่าเอามายุ่งๆออามาเป็นอุปสรรคพิจารณาให้มันรอบไปหมดเป็นกับตายก่อนเดียวกันเนี่ยระว่างก็่านอันเดียวกันไปตื่นมันอะไรื่องเกิดื่องตายตื่นรู้ตามความจริงไม่ตื่นทั้งเกิดทั้งตายทั้งเป็นอีกรู้ตามความจริงแล้วจิตก็เป็นความจริงจิตมันตื่นเต้นจิตรู้เรียนรู้ทุกสิง่งทุกอย่างจิตพอตัว ถึงงพอแล้วก <computers> <int> ็สบายหาดูแย่ก่อความเดือาดร้อ